โย่ซับสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่ในเกม A One Piece Game ไงทุกคน ทำไมพูดทุกคนโคตรบ่อยเลยโอเคนะครับผมทุกคน ก็เรามาอยู่กันที่เออเกาะใหม่นะครับผมชื่อเกาะเออ พังฮาศาสตร์นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะเป็นเกาะไอ้นั่นนะครับหนาวเย็นอ่ะไอ้นั่น <laughs> เขาเรียกเกาะอะไรอ่ะ เออเกาะที่อาคายินุตีกับอาโอคิเยียนะครับผมทุกคนนี่นะ โดยทางสภาพเกาะนะผมก็เอ้ยโอ้โหปากโคตรดีสภาพเกาะไม่ใช่นะผมไอ้นี่นะผมทางด้านของเกาะก็จะเป็น เกาะแบบนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาบินดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของฝั่งร้อนนะครับผมนี่นะ แล้วก็บนนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยครับก็ก็แค่เป็นปล่องไฟนะครับผม ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม แล้วก็เออไปทางด้านของฝั่งเย็นบ้างนะผมฝั่งเย็นก็ เออเหมือนกับเกาะน้ำแข็ง อันของอัปเดตที่แล้วนะผมก็จะเป็นแบบนี้โอ้เอาไปเออ โอเคนะผมนี่นะก็จะเป็นแบบนี้นะผมแล้วก็จะมีเออบอสหนึ่งตัวนะครับผมนี่บอสเฮ้ย ก็จะเป็นเออบอส เออผมจำชื่อบอสไม่ได้นะผม ผมจำผมผมจำชื่อบอสไม่ได้ผมแต่ว่าเป็นบอสที่ใช้ผลแก๊สนะผมนี่นะครับ ก็เออ แล้วก็วิธีการฆ่าบอสตัวนี้นะผมก็คือเดี๋ยวขอไปรับ quest ก่อนนะผมต่อมาก็จะเป็นเออราคาของเอ้ยไม่ใช่ราคาของตื่นมาโคตรมึน โอเคนะผมก็จะเป็น ทางด้านของ quest นะครับผม quest โดยที่ quest นี้ราคาสองล้านบาทนะผม quest ราคาสองล้านรางวัลของ quest ก็ได้เงินสองล้านบาทนะผม ก็รับไปเลยนะผมห้า quest นะ และโดยวิธีการฆ่าเจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นการที่ไปยืนอยู่บนนู้นนะผมยืนอยู่บนนู้นนะ อ่ะแล้วผมปิดจะปิดปีกไง เออ ก็คือการยืน ตรงจุดที่เกือบจะถึงมันผมก็คือจุดตรงนี้อ่า ให้เห็นแบบเออมันแบบ respawn เรื่อยๆนะผม นี่นะผมมันจะเป็นงี้นี่นี่ดูมันจะเป็นงั้นนะผม ให้เรานะผม skill ไปเลยครับ skill ไปเลย skill ทางไกลนะผมนี่อ้าว ตัวเดียวมันติด นี่นะผม skill ไปเลยนะ นี่จะเห็นว่า damage จะขึ้นนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ เอ skill สองผมเราจะไม่ถึงนะนี่นะผมให้ skill ไปอย่างนี้จนกว่ามันจะตายนะผม ก็เดี๋ยวมันตายเราก็มาดูเงินที่ที่ได้นะทุกคนโอเค โดยอัปเดตนี้ก็จะเป็นอัปเดต ห้าจุดห้า ซึ่งเออมันยังไม่อัปเดตหกนะผมก็จะเป็นเหมือนว่าอัปเดตย่อยมานะ เดี๋ยวผมก็จะรอทำอัปเดตหกนะผมเพราะว่าช่วงนี้เกมมันอัปเดตทุกวันเลยนะผมเพิ่งจะอัปเดตเกาะใหม่มาด้วย ชื่นใจ โอเคทุกคนมันตายแล้วสิบล้านนะคุยแล้วสิบล้านเลยนะทุกคน โอ้กว่ากว่าจะตายก็ใช้เวลาหน่อยนะผมแนะนำไปฟาร์มไอ้เกาะน้ำแข็งที่ผมเคยสอนวิธีการ ฟาร์มเงินไปดีกว่านะทุกคน เพราะว่าผมว่าก่อนนี้มันฟาร์มลำบากนะครับผม เอาเอา map หายไปแล้วเกม โอเคแล้วนะครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะมีแค่นี้อ้อแล้วก็เออผลแก๊สนะผมก็เราจะไม่รีวิวนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้นะอ่ะนะสุ่มไปแล้วมันก็ไม่ได้นะทุกคน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับวัยรุ่น ยี่